โอ้เกมนี้แอดวีร้องไม่พักเลย <laughs> อ่ะวันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับน้องเอกนะครับ น้องกีดคุณต๋องแล้วก็แอดวีนะครับ อยู่กันในตี้สตรีมเมอร์ ในเกมนี้เราได้เล่นแวนด้วย เดี๋ยวเรามาเล่นแวนในเกมนี้กัน
ถ้ามึงยังกดซิปมาอีกเนาะ
บอกเลยว่าแอดวีร้องทาง stream เลยครับ <laughs> อ่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ เขาจะได้ชวนผมไปเล่นอีกนะ
ฝั่งนู้นจะได้ คนนี้
มีคนชวนลง
แกอย่ามาทำทรงมีความรู้นะฉันไม่ชอบ
ลำไม่มี damage สภาพ
ทูลาล่าไทยแลนด์ร่วมเป็นนายทุนสนับสนุนให้บอมไปลงอ่าง
ขอบคุณครับ คุณโทรล่าขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
โอ้เกมนี้รองเท้ากันสถานะเลยหม่งโลกนี่น่าจะ พิกซี่ยกมูลาแต่ยกไม่เป็นเลย พี่ตัวกูโคตรแรงแรงกว่าแรดเยอะเลยคือเมื่อกี้คิดในใจแล้วจะเล่นแรดแล้วแต่ว่าแบบ จาก damage ที่ผ่านๆมากูเล่นพิกซี่ด้วย
พิกซี่อะไรระเบิดพี่
ซี่ เอาเป็นหลัก
ชงขนาดนี้ <laughs>
ชงเข้มๆอ่ะ
สองเดี๋ยว โอ้โหกูว่าจะฟิกไปยกเอา แม่ มีคนเนียนคลิปกู
ไม่พี่มูหลามันก็มาเอาไงเอกก็เลยแบบ
50 บาทเลยว่าปอนด์หนึ่งขอบคุณนะครับน้องเป็นพันเดี๋ยวไว้เล่นเฮ้ยอะไร อะไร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 กูมีต่องจ้า
เฮ้ยคุณน้องผมสวย
นี่เป็นไงฟิกกงฟิกเกอร์
นี่เดี๋ยวนี้พี่วีมีต่องแล้วว่า เดี๋ยวนี้มีพี่ต่องด้วยอ่ะ
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่
คิมิโนโตอิโตจิมานังกันนาปานิโกมันบินแล้วบินแล้วเคนบินแล้ว
รอดไป <laughs>
มูหลาอยู่ล่างอยู่นะเราสุดเองไปไม่ได้นะ
มีติ เดี๋ยวเวทแม่งยังไหวเลยนะตัวกูอย่างแรง มีสองอมอีก
มูหลาไปพี่
หน้าลิงคนก่อน
กลัว เออ
ลิงคนเสร็จปุ๊บจะเข้าไปรับแม่งเลย
เฮ้ยมันไอ้นี่แล้ว มั่ว
ฟิกมูหลาฟิกนะ
บอกแล้วคิกซี่
มูหลาเหลือรอดเดียวพี่กิตฟิกแล้ว
ยืนสู้2-1เลยเนี่ย
สวยพี่
นี่ต่องมึงเดินยังกับ MRX เลยว่ะตอนเนี้ย
เกมอาร์ต่องเปล่าไหม
ตรงเดินแบบเอาเรื่องเลย MR 2
<laughs> ตีมันธรรมดาแสบกว่าพี่ทอง
One kill.
โอ้ยขอบคุณแชร์ด้วยนะครับพี่แชร์อะไรขนาดนั้นน่ะแชร์เดียวพอแล้วคนนึง
เอ็มอาร์ตองเจ็ดเคดูดิมันสกัดเพจแล้วเอ็มอาร์ตอง
อ๋อรู้มันตาไปไหน
อืมถึงจะ
โอ้โหหลอกกูด้วยคลิปกลางอะหลอกกูด้วย
ทำไมถึงคนป่าล่ะครับอ๋อชอบไปจีบสาวบนต้นไม้ครับผม
ผมชอบสกินเนี้ยสกินม่วงผมว่าผมลำสกินนี้ดีกว่าสกินม่วงนะความรู้สึก เอฟเฟกต์มันน้อยดิ
เอ้ยต่องมันเอาอ่ะ เกินไป
หรือว่าตาอีกมันชินกับสี นี้ไงดอกไม้อะ
เอ็มมาตองล้มอีกแล้วโอ้เกินเฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
<laughs>
อาริสเตอร์แรปสนับสนุนค่าลงอ่างเป็นดาว
เอาแล้วกูยก
สองล่าง
60บอ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ทอง
กว่าอยากเห็นพี่บอมโวยวายเหมือนแขกใน
เฮ้ยดูดิมันชนอีกโอ้ยมาตองไอ้ตองมันข้างวะเนี่ยไอ้ควาย
โว โวยวายไม่ไหวครับน้องปูน้อยไม่ไหววันนี้วันพักวันพักเสียงวันพักเสียง
เฮ้ย
อาต๋อง
ไอ้เชี่ยผมตายถ้าผมอยู่ในปากไอ้ตองผมไม่ตายจริงไหม
แถวสวนลุมไหม <laughs> อันนั้นเป็นข้ามต้นไม้
ออกทำไมด้วยนะเป็นไง
อ๋อทำไมอ่ะฮะ
ไม่เชื่อใจกูไม่เชื่อใจไงเมื่อกี้โอ้โห ชิบหายแล้ว กูไม่ออกผมไม่ออกเนี่ยผมรอดนะ
ฝึกยังไงให้ลำเก่งแบบนี้ครับเล่นทุกวันนะ
เฮ้ยเคลียร์กลางไปเลยเสียดาย
ตอนเล่นไม่เป็นก็ฝึกกับบท
ติดตามแต่พี่เอกขวบแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
พากิ้งไปกลางนี่ตอง ไม่ต้องแล้ว
อ่า จำไว้นะครับพุ่มไม่เช็คอยากกระโดด skill สองนะครับ
พี่เอกฝากคลิปนึงนะพี่
มี carry อีกทีมหนึ่งจะกระโซกได้นะ
แต่สกินนี้คือลำเร็วสุดแล้วนะผมชอบสกินนี้ผมว่า
เฮ้ยกลางสอง
อ๋อ กูต้องเลือก ต้องไปให้สุด
ทำพี่ใช่ไหมตัวนี้ ไปกลางดิ
เวลาไปสวน ได้ตั้ง2,500แล้วเป็น เป็นที่กะค่าเรียนนะ แต่เวลาเกิด
เฮ้ยบอมกูข้างแล้วเดินคนเดียวเลยสัตว์ ไปดูบอมครับสอง
มีคนมา
หนีแต่คนดิ
พี่บอมคนข้าง แลกเลนไหมพี่บอม
โอ้โห ช่วยกูด้วย
มาแล้วมาแล้วพี่
ไม่น่าเชื่อไก่ต่องอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเยอะเกิน พี่เราว่าเราเล่นเลนกันดีกว่า
ค้างแล้วครับคุณแอดหิวโหย
เยอะไปว่ะแม่ง พี่เมตินะ
ถามว่ามึนไหมก็ไม่มึนเท่าไหร่ครับโรมเขาไม่ค่อยเช็คเท่าไหร่ครับเขาไม่เช็คพุ่มไม่เช็คอะไรเลยไง แล้วลาวิโอพอกดสองเล่นก็เป็นเรื่องอ่ะ
แล้วฟิกเกอร์ยัดหน้า ไอ้ลาวิวันติ
เฮ้ยเห็นไหม
เทนจะสู้อะไรแวนแล้วตอนนี้อ้าวตัดชิบหาย
เฮ้ยโอ้ โหเต็มหัวเลย
มีกระสุนปริศนาครับผม
เราวิวบอกเจอกันเจอกัน <laughs> ตาตัวมั่งอะไรเงี้ย
มันเลยทำให้คิดว่าสกรีนมีผลไหม
เล่นกับน้องกิตแอดวีคุณต่องครับผม
เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นเฮียอะไรบินใส่แต่กูว่าตองเอาเนี่ย
มันเป็นคุณค่าทางจิตใจอ่ะคุณดู
แล้วก็น้องเอกอีก <laughs> บางทีลืมว่า <laughs> พูดครบไปยัง
มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายฮะ
มันนอนอยู่แล้วตะเกียเพจไม่รอดหรอก damage ไม่ถึง
แม่งเยอะ
มึงมาทำอะไรกันเป็นแก๊งเมื่อกี้มึงยังปาร์ตี้กูข้างล่างอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ย แกรี่กูไปไหนแล้วนู่น
<laughs> สอง
ไม่มีคนมาเล่นด้วย
แล้วแม่งก็ไม่ไปเอา carry กูเลยนะไปละสามละ ขอให้โชคดี มารับแล้วผมมารับผมมารับ
กด auto ไม่ปากำลังวะ
ก็ครับผมใช้8 Plus
สวยครับผม
iPhone 8 Plus
วายว้าว
ทีมนู้นนี่รู้ตัวทีนึงคือผมเกิดมากๆแล้ว <laughs> รวยจัดเลยตอนนี้
อุ้ย อะไรวะมันเอาแต่กูอะฝั่งตรงข้ามน่ะ
ก็ดูชื่อพี่วีตั้งดิ
คิดว่าเป็นไก่เหรอวะ
ใช่พี่
แหวนแม่งก็ยืนคนเดียวไม่เอาวะเกิดตายหาแล้วเนี่ยดูดิกระสุนลาวิวอย่ามาโดนกูที่บ้าน
ไอ้ไม่ใจเขามากระทืบผมเดียวเลย
ลาวิวฟิกนะ
อันนี้ถ้าหาก ไม่เล่นแบบใน stream หมู่เพื่อนฝูงนะครับคือถ้าหากเล่นจริงๆตรงนี้เนี่ยคือ
สวัสดีคุณเฮียป๊อปสวัสดีครับพี่ ใช่ผม
carry เงินหนึ่งใช่ไหม
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
เงินฉี่ขนาดนี้เนี่ยโรมต้องมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็เวลาจะซัดเพนเนี่ยสังเกตว่าผมจะยืนหลบๆแถวๆกำแพงนิดหน่อยนะครับเวลาถ้าหากเขาพุ่งเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็ขอให้เขาสปอนมา
flicker หลบ ไปอีกด้านหนึ่งของแพงนะครับ โอ้ผมลดเต็มหัวเลย เฮ้ยน้องกิจคอย save ให้ครับ
เฮ้ยแม่งเอาแวนกูไม่ลงไอ้ต่องกูโดนต่อง
ตองอมพี่ตองพี่ตอง
เป็นโชว์ไปแล้ว
ไป
เขาไล่บนแล้วก็ด้านล่างนะครับ
เป็นหนึ่งเลย
สบายเลยอย่างนี้
สวยไป
แม่งกิ้ง
จริงไปแล้วเหรอ
มันกิ้งไปแล้ว
เพลงตามคุณต๋องสุดจัง
อุ้ย นี่มันเอา
Always one step
นิ้วพี่เอกเร็วจัง
หายไปไหนวะ
ผมไปฝึกกับแอดวีมาครับเรื่องนิ้ว สวัสดีพี่ดีพี่ชอบสวัสดีครับ
มันฟรีเกินเว้ย มันฟรีเกินไป
เท่าไหร่วะเลือดมัน
ป้อมไหนไม่สนใจ
อุ้ย 2-2 แล้วว่าสกอร์
เรื่องนี้มันกี่ที
Don't worry, I've got my ways.
ตีดาร์กได้นะพี่บอมผมแทงให้ เอ้าไม่ปาดอกผิด
อดีตแวนเม็ดส้มเออใช่ว่ะ
เฮียโคตรเลยโคตรเยอะ
แม่งเจอแวนเม็ดส้มไซ
โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง
หาไป ไอ้ตอง ไอ้มึงไม่เอาคนอื่นบ้างวะไอ้สัส กูออกแข็งแล้ว
ไอ้เหี้ยผมโดนอะไรแรงวะ
เอาเลยครับบอมคนป่ายืนซอย15 จิบหายแล้วฟิกออกมา15ยังไหว15เอาต่อเลยจังหวะนี้กล้องจับแล้ว
แอฟริกาเกินโอ้โห
จับ ลงหนึ่งกลับมาอีก3ไอ้จันเอาดิเจ็บไหมมึงกลับมาให้เขายิงฟรีทำคู่เลยวะไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ย
มุลาต่อไป
โอ้ยเหี้ยโคตรรั่วทีมนู้น
แตกต่างจากในคอมมากเลย
เฮ้ย
มันพับง่ายกว่าด้วยในโทรศัพท์
กล่องงูเงาดีๆ
ครับ โคตรแรงเลยครับจาน
ไปดูทีมนู้นเขาโดดมาดิ โดดมาทีละคนสองคน
โอ้ตัว ทำไมกูต้องมาเล่นตัวอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
คิกซี่ ระเบิดอะไรนะ
แม่งบินใส่กูรัวๆเลยเนี่ยต่อมึงกันกูดีๆดิ
บนพี่ พี่ตอบผมกิ้งเข้าไปพี่
มึงอมบอมไปเนี่ยตายห่าหมดเนี่ยมา
อมคีบอมเข้าไปอ่ะอมพี่กิตด้วย <laughs> พี่อมใครก่อนเดี๋ยว
ดูกูไว้
เอาดี เป็น
ตายแล้วใครโดนก็โดนเลย
โอ้
Keep an eye on
พี่วียกดิพี่โอ้พี่รออะไรพี่ชายผมตันให้เมื่อกี้
ไม่ได้ damage ไอ้
ตึงจัด
ถ้าดอกร้าน
สัส
พี่รออะไรอะ
ที่ดอกหลบได้นะ
อย่างสวยผมปาดอกลัดอะ
กูไม่ได้ทำอะไรเลยนะกูเหมือนมันโดนเพนบินแล้วกูก็ตายไปอย่างเงี้ย
รอลานะดอกวีเอ้ย
ให้เล็งได้แต่พี่ไง มันพี่บอมไม่ได้เอามึงก็ไม่ได้
มันก็ปล่อยให้แบบ
เอาใครไม่ได้เลย
แม่งปล่อยให้แวนกูแบบเดินแบบขนาดซิปไม่อยู่นะ
ผมก็งงเหมือนกันว่า
แม่งก็ปล่อยให้แวนแบบเดินอยู่งั้นอ่ะ
ยืนอะไรกันเดินคนเดียวขนาดนั้น
Every good man needs a good
คือเหมือนมันดูบอมคนป่าแล้วมันรู้ว่าเป็นแวนเม็ดส้มอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบว่า
กลัวไงพี่
ไม่ก็เขาเห็นชื่อน้องกีดแอดวีเขาก็โดดใส่แล้วไง
พอเราดูชื่ออะ ไม่คือมันเห็นชื่อพี่วีอะโดดใส่แล้วพี่ <laughs> มันเห็นชื่อพี่บอมอะไม่ค่อยโดดไง
เฮ้ยเอาใหม่ แล้วมันไม่โดดนะแล้วอยู่คนเดียวคนเดียวจริงๆมึงไม่ไป
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!